เนี่ยครับโอ้โหบรรยากาศงานบั้งไฟพนมไพร ขึ้นไปอีกแล้วครับบั้งไฟตอนนี้ผมก็ อาศัยมอเตอร์ไซค์เข้าไปในงาน ดูครับว่าคนมันมามากขนาดไหนครับ สุดยอดแล้วสุดยอดแล้วปีนี้ ปีใดก็สุดยอด ครับก็เยอะทุกปีนี่ครับดูบรรยากาศครับ โอ้มีแท็กซี่ด้วย มันไม่ธรรมดาจริงๆงานนี้ เหมาแท็กซี่มาจากกรุงเทพเลยทีเดียว สุดยอดเลยสุดยอดเลย นี่ของกินไม่ต้องกลัวอดตาย ทุเรียนครับ อ่ากว่าจะถึงนี่ครับประมาณสองกิโลเมตรนะครับ
โอ้ไปถึงน้ำก็ได้อากาศสบายที่กว่าที่หายได้หลายทาง
ตั้ง ตั้งขาตั้งไว้แล้วนั่งกินไก่ดีกว่า <laughs> ไปอีกแล้วครับโอ้ย ยิ่งไกลยิ่งสวยดูควันครับ นี่แหละครับที่เขาบอกว่านั่งเครื่องบินมาก็เห็นบั้งไฟ มันสูงขนาดนั้นนะ ตรงนี้ก็ยังมีลานจอดรถให้บริการครับ ดูครับบรรยากาศครับ
ทาทาแล้วดีจริงๆเลยนะคะ แต่ไม่ใช่ทาครั้งเดียวแล้วจะหายเลย การทาน้ำมันโอทา ต้องทาต่อเนื่อง ถ้าทาต่อเนื่อง อาการปวดเมื่อยต่างๆ
นับจากตรงนี้เราต้องเดินต่อเอาเองนะครับ
บางทีก็เป็นอัมพฤกษ์อัมพาต
ได้อยู่ป่ะ
บางคนโชคร้ายไปล้มในห้องน้ำถึงขนาดเสียชีวิตเลยก็มี
เท่าไหร่ล่ะ ห้าสิบบาท เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง
ปวดหัวเข่า
มันหมุนหมุนหมุนแล้วก็ได้ ไอโฟน
เอาไปได้แค่ไปได้ถมโดน
<laughs> ว่า
เอาไปได้แต่เก็บเงิน
เรามีให้นะคะทาน้ำมันโรพันเราต้องทาต่อเนื่องถ้าทาต่อเนื่องอาการปวดเมื่อยต่างๆก็จะหายไปถ้าทาครั้งสองครั้ง
สามร้อยสามสิบ
เอาครับตอนนี้ผมก็เดินมาถึงบริเวณลานจุดบั้งไฟแล้วครับผมตรงนี้ก็เป็นเขตอันตรายนะครับเขตห่วงห้าม
แกงคะแนนของไฟแสนฐานจุดที่สาม ของคุณแสวง คุณไอ้คุณแสงจันทร์
คนที่มาดูบั้งไฟก็ควรจะอยู่นอกเขตนี้นะครับอ้าวสวัสดีครับอันนี้อะไรยูเบียร์
ต่อสมบูรณ์นะครับบูรพาเทพบูรพานะครับฐานที่สาม สองร้อยห้าคะแนน
อ๋อและเบียร์อื่นๆอีกหลายชนิด
คะแนนของไฟแสนฐานจุดที่
มา <laughs> เดี๋ยวค่อยมากิน
สี่ หมายเลขยี่สิบเก้า
ไปครับตอนนี้ก็เดี๋ยวผมจะพาเข้าไปในเขตตรงนี้นะครับซึ่ง
ของคุณปัสนี สิริรภานะครับร้อยเจ็ดสิบนะครับ
คนที่เข้ามาในเขตนี้นะครับก็หมายถึงว่า
ในช่วงเวลานี้ถ้าท่านสที่ลอยฟ้าสามารถ
หากเกิดอะไรขึ้นก็จะไม่เอาเรื่องใครทั้งสิ้นนะครับ
นำเสนอคะแนนเป็นภาษาไทยกลางได้จะเป็นพระคุณอย่างยิ่ง
เป็นข้อตกลงที่รู้กัน
เพราะว่าเป็นการถ่ายทอด
ขายดีไหมครับ
ไลฟ์เครือข่ายได้เกิน
ขายดีค่ะเพราะว่ามันสุกไม่ทันแล้ว
เราทราบครับ ต่อไป
สองบ้างนะครับ
นี่ครับเราก็จะเห็นป้ายนะครับห้ามเล่นการพนันอยู่ตรงโน้น
สิบนาฬิกากับเจ็ดสิบสองบ้าง ขอให้นายช่าง ทุกค่ายทุกทีมงานนะครับ
อยู่ทุกที่เลยห้ามเล่นการพนัน
ครับขอบคุณครับสิรินภาและเทพเวลานะครับมองไฟมิเทพิธีเปิด
ไปครับเดี๋ยวเราหาที่เหมาะๆในการที่เราจะไปถ่ายบั้งไฟ
ของท่านชอบสารมนและท่านพลตรีสุวิชาญ ให้ประสานงานกันด้วยนะครับกรรมการเรา
เอาครับคนที่เขามาดูบั้งไฟหรือเป็นคนมาจุดหรือ
หนึ่งพันบาทก็ได้ครับ
อาจารย์ครับ
ชาวบ้านนะครับมาถึงเขาก็จะไหว้หลวง
ต้องมาท่านนายกต้องมาท่านนายกครับ
ฐานที่ห้านะครับ
พ่อพระละงึม
number ห้า
ศาลเจ้าพ่อพระละงึมก็เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำหมู่บ้านนะครับที่ ชาวบ้านเคารพนับถือศรัทธากันมาก
คุณมาริกา
ไปแนเดอร์ไปแนเดอร์
โอ้ สีนอกนะครับพวกสีนอกนะคุณสุนีพันธุรักษ์คุณมาริกานาสพัฒน์คุณพ่อต่อพงศ์คุณครูต่อพงศ์ส่งศรีรุ่นและคุณมังริดา
เอาครับ ถึง บริเวณจุด เดี๋ยวเราก็จะ
ลูกพ่อต่อศักดิ์นะครับลูกพ่อต่อศักดิ์พร้อมแล้วนะครับฐานที่เชิญครับสามสองหนึ่งไป พอพอซื้อต่อศักดิ์ลูกซื้อต่อพงศ์ ครับผมขึ้นไปแล้วครับครับลุงต่อครับ
ดูลูกต่อไปครับโอ้โหมา
เดี๋ยวออกมาครับเดี๋ยวออก
ได้จังหวะดีพอดีเลยฮะ
ฐานฐานที่สองหมายเลข number
โอ้เร็วมาก ขึ้นเร็วมากครับ
ท่านพลตรีเกียรติชาญยาจิตคุณท่านสำนักงานหนึ่งพันบาทครับท่านครับ
โอ้
ฐานที่สามของทางเอ็กซ์นะครับเราจะจุด
ถ่ายไม่ทันกันเลยทีเดียวครับ
บั้งไฟแสนที่ฐานจุดที่สอง เป็นบั้งไฟแสนหมายเลขยี่สิบแปดของนางสาวกองดาวปาละศรี ก็กองที่หนึ่งครับรับพระครับสามสองหนึ่ง
ดูบั้งไฟแสน โอ้ สุดยอด
ต่อไปข้อมูลฐานที่หนึ่งนะครับอาจารย์
พี่น้องทางบ้านไทยสมบูรณ์ บังไฟน้อยไปทั้งนั้นนะครับ ที่ฐานที่ห้าของ ท่านผู้ใดการเจ้าตรมนฐานที่ไหนครับฐานที่ฐานที่สี่
ฐานที่สี่ฐานที่สี่ครับอาจารย์
พอดีกันเลยนะครับพอดีกันเลยนะครับทั้งสองบ้านครับ ขอบคุณท่านผู้ไปทั้งสองค่ายนะครับที่ให้ความร่วมมือเป็นอย่างดี
ของพ่อลี่ของพ่อลี่ค่ายไหนครับ
ครับ ลูกเจ้าพ่อครับลูกเจ้าพ่อ ฐานสามมีความพร้อมครับ
ฐานสามนะครับ number หนึ่งแปดครับ
เทศบาล พนมไพรทั้งองค์การบริหารส่วนตำบลต่างๆส่วนราชการต่างๆตำรวจเจ้าหน้าที่ต่างๆนะครับกรรมการ
จากจังหวัดนครพนมนะครับท่านครับ ไปทางบ้านเพิ่น ต่อไป ฐานที่สี่ พร้อมเช่นกันนะครับ เพิ่นก็อยู่นี่ละท่านผู้ในการชอบธารมน ท่านผู้ในการฐานที่สี่เบอร์ยี่สิบนะครับท่านผู้ชอบธารมนพร้อมแล้วท่านผู้ชอบครับ สามสองหนึ่งไป ปองไฟทั้งสองบ้างเนอะ เอาไปทั้งสองบ้างขึ้นลักษณะแบบนี้ทั้งสองท่านจะเป็นผู้เจริญเจริญและร่ำรวยร่ำรวย
ครับ เจ้านายใหญ่ทั้งสองฝ่ายนะครับบ่ว่าไผจะเป็นไผนะครับขึ้นดีครับที่ดีครับ
เพิ่นมาจังสี่เนี่ย หักทินหักฐาน ขัดแตกให้ว่าซื้อเสียงโด่งดังปะนะ มันขึ้นสูงสลับบันก็เลยมาเจริญเจริญ
ครับ ฐานที่ห้านะครับอาจารย์ครับ
ขอข้อมูลครับ
ห้าสี่เก้าครับ
ครับผมท่านที่ห้าพร้อมครับสักครู่ครับ
แจ้งคะแนนครับขออนุญาตแจ้งคะแนน
ต่อพงต่อพงถึงสีโรจน์นะครับ จุดไปแล้วนะครับท่านครับ จุดไปแล้วนะครับ ขอเช็คอีกครั้งหนึ่ง ที่ท่านให้มานั้นบนไปฐานที่ห้าเบอร์ห้าสี่เก้า ของคุณต่อพงษ์ถึงสีโรจน์นั้น จุดไปแล้วนะครับจุดไปแล้ว ขอขอ ข้อมูลอีกรอบหนึ่งนะครับขอข้อมูลใหม่รอบหนึ่งนะครับ
เบอร์ number ห้าสี่เก้าครับ
ลูกพระธาตุค่ายลูกพระธาตุ โอ้ยพ่อใหญ่ต่อพ่อใหญ่ต่อ
ครับอาจารย์ครับต่อไปเป็น number สามสองครับฐานจุดที่สามครับ
พ่อใหญ่ต่อสุขภาพแข็งแรงแข็งแรงครับผมแข็งแรงแข็งแรงคนอยู่ดีครับ ครับ สองหนึ่ง
ต่อไปนะครับอาจารย์ครับ หมายเลข number สามห้าฐานที่สองครับพระไทยเบิกฟ้าครับ ขออนุญาตครับอาจารย์ครับต่อไปเป็น number หกสองครับฐานที่หนึ่งครับ
หกสองฐานหนึ่ง บอกชื่อมาเลยครับ
สอง ของแหนมแม่ลำพูน เวลาใจเย็นๆนิดนึงนะครับ
โอ้ยไม่ละพูดเอ้ยผมไม่เจ้าเกินดีดี
ให้เกียรติ คนที่จัดหาบั้งไฟด้วยนะครับ
ขออนุญาตครับ แจ้งคะแนนบั้งไฟแสนฐานจุดที่หนึ่งนะครับหมายเลขสิบเอ็ดของ พันตำรวจตรี
พ้นพ้นพ้น
พ้นพ้นมันเป็นพ้นแล้ว
พลพลตำรวจตรีนะครับ หมายเลขสิบเอ็ดเทเวลานะครับ
Number ห้าศูนย์สองครับอาจารย์
ครับผมขอบคุณกรรมการภูมิฐานครับสักครู่นะครับ ฐานที่ห้า ฐานที่ห้า เป็นบ้องไฟเบอร์ห้าศูนย์สอง ของค่ายเทพพนมนะครับฐานที่ห้าเบอร์ห้าศูนย์สองเป็นบ้องไฟของ เท่าที่ตัวหนังสือคือคุณเตี่ยธงชัยเอราวัณนะครับ
บริษัท
เตี่ยธงชัยเอราวัณยโสธรจำกัดครับ
ถูกต้องครับอาจารย์ครับ
เตี่ยธงชัยเอราวัณและบริษัทเอราวัณยโสธรณบัดนี้สามสองหนึ่งไป
คุณแม่จิ๋วมอบให้เบิกฟ้านครเตรียมรักษาร้อยครับสามสองหนึ่ง
คุณสันชัยหอมมั่นเด้อคุณชัยหอมมั่นเด้อ แต่ท่านหลวงปู่นะครับมาก่อนด้วยกันนะครับได้ผู้ถ่ายที่สอง
เราได้จนต้องไปแผนฐานจุดที่หนึ่งเป็นบั้งไฟแสนหมายเลขสิบแปดของคุณสุกิการคุณเกียรติศักดิ์โชติแสงมอบให้เทพเวลาสร้างสรรค์ร้อยครับสามสอง
ขออนุญาตแจ้งคะแนนบั้งไฟแสนฐานจุดที่สอง หมายเลขสี่สิบสามของคุณสมรักอรไทยเบิกฟ้านะครับ สองร้อยเจ็ดสิบห้าคะแนน แจ้งคะแนนบั้งไฟแสน
คุณนารีเรืองรัตน์ครับ พร้อมสามสองหนึ่ง
ครับต่อไปนะครับขออนุญาตท่านอาจารย์นะครับเบิกฟ้านครแกหมายเลข number สองสองฐานจุดที่ ฐานจุดที่สองนะครับคุณพ่อเฉลียวบุญยะ ขอครอบครัวนะครับ
ครับ บั้งต่อไปฐานที่ห้า บั้งต่อไปฐานที่ห้าหมายเลขห้าสี่หนึ่ง เป็นบั้งไฟของคุณรัชนี แฮริสันถ้าอ่านตามตัวนี้นะครับ ของคุณรัชนีแฮริสัน แฮริสันแฮริสันก็คงทำนองเดียวกันนะครับ
ครับ
ดอกมะลิขาวรับผิดชอบ ผมเชื้อสายฝรั่งออกเสียงสำเนียงฝรั่งแฮริสันพร้อมแล้ว สามสองหนึ่งไป คุณรัชนีแฮริสันบั้งไฟท่านขึ้นสูงจังเลย เอ๊ะเสียงเอนี่คืออะไรครับ
คือตึ้งตึ้งแล้ว
โอ้ โอ้โอ้
ก็คือตึกตึงหมอลำมันมาน้ำบ่ได้ไปจ้างแต่ว่าเพิ่นมาเองครับขอบคุณครับ พี่น้องครับต่อไปนะครับฐานจุดที่สี่นะครับ number สามสองค่าย
กินแล้วเบาหวานสิขึ้นเพราะไง
ครับ ยาเบาหวานกับความดันนะครับ ผู้สูงอายุนะครับอาจารย์
คุณครูวีระชัย ขออนุญาต กินยาตามเวลาก็เด้อ
ที่ฐานจุดที่สองนะครับเจ้าหน้าที่กำลัง ฉีดน้ำเนื่องจากฐานเกิด
ฐานร้อน
ความร้อนมากครับ เพื่อลดความร้อน
เอ่อ <laughs> หมักไม่ไหลจะว่าลืมกินยา
อาจารย์นะครับฐานที่หนึ่งก็มีความพร้อมเพราะว่านำชนวนหรือต้อนะครับขึ้นไปแล้วนะครับ
ครับ ผมมีนิสัยอย่างหนึ่งครับใส่ร้ายคนอื่นตัวเองมีความสุขครับ
ที่เวลาสร้างสรรค์พร้อมครับสามสองหนึ่ง
จวดแห้งเดี๋ยวผู้บ่า
ตามสายตาผมนี่คันขึ้นไปนี่แนวมาเห็นบังไฟแสดงว่ามันขึ้นตรง มันจะออกคล้ายๆกับท่านสทศรีได้สักดิ์และได้ปัน
ครับต่อไปนะครับท่านอาจารย์ฐานที่ห้านะครับเบอร์ห้าศูนย์หนึ่งนะครับ
ขอ ส่วนหนึ่งเขาคอยสักครู่นะครับหน้าฐานเองนะครับดูให้ด้วยมันมาด้านของอเนกการมาเมื่อซอยนะ หนึ่งครอบครัวผันผายเทพนมและผิดชอบสามสองหนึ่งไป
ลักษณะสิไปทางเดียวกันหมดเลยเนาะ
บ้องไฟขึ้นแบบนี้ ผลทำนายว่าครอบครัวผันไผ่ท่านจะเป็นคนที่เจริญรุ่งเรืองทั้งครอบครัว
ครับขอบคุณครับ
ขออนุญาตแจ้งคะแนนนะครับบั้งไฟแสนฐานจุดที่สามนะครับ หมายเลขสามสิบเจ็ดของคุณสุรพล ของกาญจนเพชรนะครับสองร้อยสี่สิบห้า แจ้งคะแนนบั้งไฟแสนฐานจุดที่สี่หมายเลขยี่สิบสามของคุณสมพร สิรินภานะครับ สองร้อยสี่สิบห้า ส่วนบ้างที่ขึ้นไป ที่ว่าที่ปลอดภัยปลอดภัยนะครับ อ่าณตอนนี้ดวงเป็นดวงครับปลอดภัย ขอบคุณครับ
เอ่อ ท่านใด ท่านใดที่อยากป่วยนะครับ ท่านใดที่อยากป่วย หน่วยปฐมพยาบาลเราอยู่หลังกองอำนวยการนะครับอยู่ด้านข้างเยื้องๆหน่อยนิดหน่อยนะครับ ถ้าไม่จำเป็นก็จะป่วยนะแต่เพิ่งมียาให้อยู่ เราข้อมูลฐานสามฐานสี่ด้วยนะครับ ข้อมูลฐานหนึ่งฐานสามฐานสี่เลยนะครับ ดูเหมือนฐานที่หนึ่งจะพร้อมก่อนเพื่อน
ฐานฐานที่หนึ่งถูกต้องหรือไม่ครับอาจารย์ครับ
ขอข้อมูลฐานที่หนึ่งฐานที่หนึ่งนะครับ
อาจารย์ก็ให้เกียรติพระเจ้าน้อยนะครับเขียนมาหลายคนครับพี่แต่ผมเห็นว่าตีขึ้นมา อาจารย์อาจารย์จะน้อย นาย
ต้มตำคือ อ้อไผ่เบิกฟ้านครแก่สร้างสรรค์พร้อมครับสามสองหนึ่ง
ต่อไปนะครับฐานที่หนึ่งมาแล้วอาจารย์นัมเบอร์ สามสามนะครับสามสามนะครับ คุณครูสมบัติผาลิโนมอบให้เทพเวลาเป็นผู้สร้างสรรค์ครับขอบคุณครับ
เดี๋ยวนิดนึงครับ หน้าฐาน ขออนุญาตประชาสัมพันธ์ถึงเจ้าที่ตำรวจท่านใดที่ ที่ว่างนะครับไม่ไม่เร่งด่วนนะครับท่านครับไม่เร่งด่วนนะครับท่านใดที่ว่างก็เชิญที่กองอำนวยการด้วยนะครับ
ไปทางเปนะครับไปทางเป
เอ่อขณะนี้หมอกควันจะหมดทุกฐานหยุดก่อนนะครับขอเวลาสักครู่นะครับหยุดก่อนมองไม่เห็นอะไรเลยนะครับ พี่น้องครับให้ดูบั้งไฟหมื่นบ้างก่อนบ้างใหญ่นะครับ
จังหวะดอกดีนะครับบั้งไฟบั้งนี้
พี่น้องครับให้ดูบั้งไฟหมื่นบ้างก่อนด้วยนะครับ
ด่วนครับด่วน ปลอดภัยแล้วครับ
ดูบางนี้ครับบางใหม่ ผม ผมดูบั้งไฟขนาดเล็กขึ้นไปสองบั้งแล้วยังยังยังตรงอยู่นะครับเออศูนย์ศูนย์คะแนนช่วยดูด้วยนะครับ
โอ้ยอย่าส่งยันเลยเนาะ บางที่ไปทางบ้าน
ขณะนี้พี่น้องชี้ชี้ตรงเหลือเกิน
ดอนกลางปลอดภัย ดูด้วยนะ
เราไปทาง
วางหางเท่านั้นนะครับ
ดูด้วย
เอาปลอดภัยแล้วลงแล้วเหลืออยู่เหลือหัวครับหัว
หัวไปข้างนอกแล้วครับ
ปลอดภัยแล้วครับผมโอ้สุดยอด
หัวถึงที่แล้วดูด้วยดูด้วยนะครับ
ฐานเจ้าปู่ครับ
ไอ้ผู้หมวดผู้หมวด
นี่คือไฟบ้างนี้ ขออนุญาตคุณครูเจริญพรนะครับบ้องไฟฐานที่สองเบอร์สองสี่ของคุณพงศกรนะผมขอปล่อยนะครับผมที่อาศัยเซ็นนะ เป็นบ้องไฟพอ พอดอนเจริญเอ่อพอเมียผม <laughs> โอ้ยจะบอกกันบอกแน่ได้เถอะ ท่านพอสวัยเด้อท่านพอสวัยครับบ้องไฟของท่านอยู่ฐานที่สองแล้วนะครับเด้อโอ้ได้ยินนะครับ ของในชื่อของคุณวงศกรชานาม เป็นบุตรชายสุดที่รัก จะจุดบั้งไฟฐานที่สองเบอร์สองสี่ของคุณวงศกรชานามพร้อม สามสองหนึ่งไป
แปด
เป็นบั้งไฟที่ขึ้นดีขึ้นดีแน่ ท่านผมไปมันเป็นแบบนี้โหนทำนายว่าท่านพ่อสวัยและผู้ชายและครอบครัวสติจะได้รุ่งเรื่องให้ผมยืมเงินนะครับ
ว้าย
ครับ ต่อไปนะครับอาจารย์นะครับ อ่า number ห้าหนึ่งแปดฐานที่ห้านะครับ
ดูล่าสี่หกเปอร์เซ็นต์
ของคุณวิสา
นะครับ
ครับเชิญครับ
ฐานห้าฐานห้า
อ่าคือมาทางนี้เนาะ
ฐานห้าตรงหน้าป้ายตรงหน้าป้ายของท่านท่านท่านผู้หมวดตรงหน้า
กรุณาด้วยเรียนท่านโดยความเคารพนะครับ
ความพร้อมอยู่ที่ฐานที่ห้า ฐานที่ห้าหมายเลข ห้าหมายเลขห้าหนึ่งแปดเป็นบ้องไฟของคุณ โอ้ยตกใจบ้างนี่ เป็นบ้องไฟของคุณวันวิสานาสะพัฒน์ คุณวันวิสานาสะพัฒน์บ้องไฟของท่านนะครับจะขึ้นแล้วนะครับเทพนมรับผิดชอบสามสองหนึ่งไป บอกให้คุณวันวิสาขึ้นแบบนี้แสดงว่าท่านเป็นคนมักฟ้อนมักลำ
ขออนุญาตประชาสัมพันธ์นะครับคุณพ่อเสถียรตาเคน
รุ่นรุ่นแบบเก่าครับรุ่นแบบเก่า รุ่นเลขสามสิบของท่านด็อกเตอร์สุรเดชมูลจันทีอรไทยเบิกฟ้าสร้างสรรค์พร้อมครับสามสองหนึ่ง อรไทย ออกตัวเร็วนิดหนึ่งครับ โอ้ยบังไฟไปดีไปดีเป็นไฟเพื่อนผมนะเนี่ย
พี่น้องครับหมู่เฮาก็ได้เบิ่งบั้งไฟพนมไพรเนี่ยได้เบิ่งหลากหลายครับบั้งไฟดอกเตอร์เฮาก็เห็นนี่นะนี่แหละครับบั้งไฟดอกเตอร์เด้อครับเด้อ
ข้อมูลใดพร้อมครับเชิญข้อข้อมูลครับหน้าฐานครับ
ขอบคุณครับ